วันที่ 15 ธันวาคม 2565 เวลา 10 นาฬิกา ที่วัดป่านานาชาติ อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี นายชลธียังตรง ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีติดตามการมอบหมายภารกิจ เตรียมการรับเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ในโอกาสเสด็จพระราชดำเนินทรงประกอบพิธีตัดหวายลูกนิมิตอุโบสถ ในวันอังคารที่ 27 ธันวาคม 2565 เวลา 17 นาฬิกา ณ วัดป่านานาชาติ อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี ทั้งนี้เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อม ด้านสถานที่จุดประชาชนเฝ้ารับเสด็จ การถวายความปลอดภัย และการเตรียมความพร้อมระบบไฟฟ้าแสงสว่าง ให้สมพระเกียรติอย่างสูงสุด วัดป่านานาชาติได้เริ่มดำเนินการออกแบบและก่อสร้างโบสถ์หลังใหม่ขึ้น ในเขตวิสุงคามสีมาเดิม ในช่วงพ.ศ. 2561 และเริ่มการสร้างอุโบสถหลังใหม่ในพ.ศ. 2562 อุโบสถหลังใหม่ของวัดป่านานาชาติสร้างขึ้นตามสถาปัตยกรรมคลาสสิกของภาคอีสาน เป็นสถาปัตยกรรมล้านช้าง มีเอกลักษณ์สิมหรือวิหารของวัดหลวง ซึ่งเจ้าคำผง พระประทุมวรราชสุริยวงศ์ เจ้าครองนครองค์แรกของเมือง เมื่อมีการเขียนแบบอุโบสถหลังใหม่ โดยการนำเอาสิมหรือวิหารวัดหลวงมาเป็นต้นแบบ เหมาะสมเรียบง่าย ควรแก่การปฏิบัติศาสนกิจของวัดป่านานาชาติ ทั้งยังนำรับเอาแนวคิดสิมไร้ผนังอย่างอีสานของพระครูอุโบสถ ภาวนาวิเทศ เกวลี มาเพื่อเป็นการรักษารูปแบบของอุโบสถใจวัดหนองป่าพง อีกทั้งยังยึดถือเอาเส้นสายของความงามตามคตินิยมแบบเมืองอุบลเป็นสำคัญ โดยมีพระพุทธสุเมธคุณเป็นพระประธานในอุโบสถ สร้างสลักจากหินทราย ส่วนวิสุงคามสีมาได้สร้างจากหินทรายเพื่อเป็นหลักฐานถาวรวัตถุ ซึ่งเสาแต่ละต้นนั้นมีการจารึกพุทธศาสนสุภาษิตและคำสอนของพระโพธิญาณเถร หลวงปู่ชาสุภัทโท และพระพรหมวชิรญาณโรเบิร์ตสุเมโธ เป็นภาษาไทย ภาษาบาลี และภาษาอังกฤษ เพื่อให้นักปฏิบัติและนักบวชจากทั่วโลกที่เข้ามาบำเพ็ญภาวนาที่วัดป่านานาชาติ ได้พิจารณาและระลึกถึง โดยไม่มีชาติชั้นวรรณะมาแบ่งกั้น การออกแบบและควบคุมดูแลการแกะสลักหินโดยพระครูนิโครธรรมาภรณ์หลวงพ่ออเนกยสถิโน วัดป่าไทรงาม และปรับปรุงภูมิทัศน์แห่งนี้ให้เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม หาความเงียบสงบตามธรรมชาติในรูปแบบของวัดป่า ซึ่งการก่อสร้างอุโบสถได้สำเร็จแล้ว วัดป่านานาชาติจึงขอพระมหากรุณาธิคุณ ขอพระราชทานกราบบังคมทูล เชิญพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินทรงประกอบพิธีตัดหวายลูกนิมิต เพื่อให้งานฉลองอุโบสถสง่างามบารมีแห่งอาราม เป็นสิริสวัสดิ์พิพัฒน์มงคล เป็นเกียรติประวัติแก่วัดป่านานาชาติ และชาวพุทธศาสนิกชน ชาวจังหวัดอุบลราชธานี และนานาชาติสืบไปตลอดกาลนาน